เหมือนเดิมค่ะ สร้างแมป โอเคประมาณนี้แหละ ได้แล้ว
อยู่ที่ปลา ที่เต่า
โอ้ ไม่น่าเดินเลยกู Why is three how many I coin ก็อีกกี่ นี่ครับของแท้ครับ ทำยังไง ไม่รักชิมิชิมิ มาชิมิชิ ลำเอียง ลำเอียงครับเคยมีคนลำเอียงมาแล้ว นี่ฮะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับ ดีครับคนโง่ครับ คนโง่ครับโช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  นะครับของแท้ครับโดนปุ๊บตาย โอเค โอ้เลือด อ่าระดับ สองวันสวน ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาขยะมาทิ้งไม่มีใคร
อะไร โอเคครับ ออกมาครับทำแบบนี้ครับ ลำเอียง คือมันยาวเกินไปไหม คือมันเออมาฮะเฮมเฮมฮะฮะฮะเฮ โอเคเราจะให้คนลำเอียงนะครับว่านี่คือของแท้ครับ ของแท้ตกไปตายเลยครับ ครับ จะหมุนครับ จะหมุน เฮ้เฮ้ เงาเงา ไม่ใครรอดได้ ไม่ใครรอดจากกับดักผมเลยจะคอยรอเนี่ยฮะ เดี๋ยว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  เงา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  เงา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 เง ว้าวผมเล่นให้ดูครับ นี่ครับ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 ไปดู นะ นี่ครับดูนะ นะครับ สามารถตายได้ครับ คุณคือคุณแบบไม่รู้อะไรเลยเหรอ แล้วมันคืออะไร อะไรเนี่ย เนี่ยครับดูนะเดี๋ยวไอ้วาย ไอ้ครับแบบนี้ครับโอ้โห โอ้ เอาวะ ถ้าลำเอียงแล้วก็ก็ตายไปเลยครับ ตายครับ ตายครับ นี่ครับ นี่ครับปักปักปัก มันยาวครับยาวนี้ครับ ยาวอีกครับไม่ต้องพูดครับ อย่าเชื่อครับอย่าเชื่อเด็ก อือ หาของผมลองเล่นมั่งล่ะ เนี่ยครับ อุ้ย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  ตายครับนี่ครับเป็นไงครับอัจฉริยะ เออแล้วคุณจะเดินไปทำไมวะ บอชิมาเตมาเตโม เซฟ ตุ๊ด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  โอเคครับได้แล้ว มันไม่จุดมันไม่มีจุด save นะครับ ผมไม่ได้ทำจุด save แต่ว่ามันก็ยังเป็นจุด save นะครับ คุณต้องเลือกนะครับ ถ้าคุณไม่เลือกคุณก็ตายครับ ไม่เลือกครับ ไม่อยากเลือก ไม่อยากเลือก ได้เดี๋ยวมันต้องโดนผม โอเค ได้ครับได้แล้วครับ ความตายความตายมันอยู่ที่ไหนครับ ความตายคืออยู่ตรงนี้นะครับ ความตายแบบ แบบงูครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับของแท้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 เทว่าของแท้ คุณไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ผมทำไป มันคือสีเขียวว้าฮ่าฮ่า ไม่ใช่ มันไม่ได้แบบนั้นนี่มันไม่ได้เขียวแบบนั้นเออของแท้ครับดูนะครับดูจับตาดูให้ดีนะครับ จับตาดูครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับดูนะ มันไม่เป็นไร นั่นไง ฮิดากาเฮเปีย อาเดฟินฟานาปะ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 เหมือนอาดัมตับปิด อ่างั้นพอแค่นี้แหละคลิปนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับ